อ่ะมานี่จ้า มานี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสำหรับวันนี้นะคะยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่มาอย่างมากลคาจ้าพี่น้องค่ะมากลคาไปต้มนะคะไปใส่กับข้าวกับน้ำเด้อค่ะเด้อโอ้ยข้าวคักข้าวแน่ละมื้อนี้จ้า
อุ้ย
เอามา เบิ่งกัน
อัน คน รอกันคน
อาจ้ามันนี่มันนี่
อะไร
สองเพศต่างๆเอาผักอะไรผักกระเทียมเขาไว้เหรอ อาจ้า
สองดอกเลยนะจ๊ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกู
เอาลูก ได้เยอะเลย เอาละได้หยิบ
แม่มันหัก แมวมันเหนียวอันมันหักเนี่ย
แล้ว ใช้แต่กิโลนะถือ มาถอย
แมวนี้มา
เดี๋ยวไปขุดตรงนี้มาไป เอาเด้อหัว ขยับไปนี่
เย้ได้ที่รักแล้ว โอ๊ย ที่รัก
ได้เยอะแล้ว
ที่รักนี่มันใครอ่ะ ไม่รู้สิ ที่รักนี่มันใครอ่ะ สกปรกด้วยที่รักนี่มันใครอ่ะ ใครไม่รู้ที่รัก ที่รักหล่อด้วยนะ คือใคร ไม่ใช่ใครเรามา
โอเค
ที่รักที่รักที่รัก อ๋อ ที่รักที่รักที่รัก สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่มาทำเหมือนเดิม เอ้ย แม่มิว
สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่มาเก็บมากลคาคือเก่าเด้อจ้าเด้อมาเบิ่งว่ากอคามันเป็นจังไดจ้ามาสิชมกัน
ฮะ ว้าว แมวต้นนี้
ต้นไหนคะอุ้ยเอาไม่ได้หรอกต้นนั้นนะ
ทำ
มันแก่แล้ว
เดี๋ยวรอดูนะคะทุกคน
มา เอ้ย มาถือให้แม่จ้ะ แล้วไปหันไปเบิ่งดูละ ถือ ไม่ต้องหันเบิ่งเลย มันบ่เป็นธรรมชาติอะ หนูทำอะไรคะวันนี้
มาเก็บ
มาเก็บอะไรคะ
แบบ
มาขุดคาจ้ะ
มาขุดคาจ้ะ
มาขุดคาช่วยยายเอาเลย โอเค มาขุดคาช่วยยายค่ะ เอาละ
ทำไม
เอาให้เพิ่นเลยมันอ่าง
มา
อยากได้ปะจ้าเนี่ย
อยากได้ภาษา
ฮะ เอาขากับหนูไหมคะ
เอาขากับมันนี่ไว้คะ
จอมจุ้นไหมคะ เอาลูกไป
ยู ตุ๊ตุยตุ๊ตุย อี ไอดีกว่าเยอะ ดี
พอแล้วลูกอย่าไปใกล้นะขยับนะ
ดี
เอาลูกไปมานี่จ้ะ
ที่รักขอบคุณนะครับ ที่รักขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรที่รักเพราะเราหวังที่รัก จะไม่แฟนไม่
ตัดใบเขียบออกก่อนจ้าพี่น้องคะมันหกอ่ะ
รัก
มันหกมันอัง
ที่รักไม่เคย ออกมาที่รักอันนี้ใคร นางเจ๊ปะ เธอมาหน่อยไหม
ถ้าบอกว่ามีหน่วยบ่มันก็มีอยู่แหละจ้าพี่น้อง
นางป่าไป ฉันตบหน้าแน่ นี่
มีหน่วยบ่มีหน่วยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันเบิด